สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มตำบ้านนาจะพามาดูไม้มงคลอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือวาสนาแคระเก้าชั้น วาสนาแคระเก้าชั้นเป็นไม้มงคลสำหรับเสริมโชคเสริมลาภ เป็นไม้ฟอกอากาศประหยัดเนื้อที่ เป็นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์หรือวันพุธ หามาปลูกนะคะ ใครเกิดวันจันทร์และวันพุธ ทำไมส้มตำบ้านนาถึงพามาดูไม้มงคลต้นนี้ ไม้มงคลต้นนี้ ส้มตำบ้านนาแยกเอาไปปลูก เอาอีกกิ่งหนึ่งไปปลูก เดี๋ยวจะไปดูกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นกิ่งที่ส้มตำบ้านนาแยกออกมาปลูก กิ่งนี้ส้มตำบ้านนาออกมาปลูกลงดิน มาจากต้นแม่เมื่อกี้ ส้มตำบ้านนาแยกออกมาสองกิ่งเนาะ มันมีอีกกิ่งหนึ่งติดมากับกิ่งนี้เนาะ มันแปลกตรงที่ว่ากิ่งที่ติดมากับกิ่งนี้ กิ่งนี้เขียว อันนี้เอามาปักลงดินเนาะ กิ่งนี้เขียว อีกกิ่งหนึ่งส้มตำบ้านนาไปใส่กระถาง เอาไปใส่กระถางปลูกแยกไว้ แต่กิ่งนี้กลับด่าง ดูจ้ะ วาสนาแค่เก้าชั้นของส้มตำบ้านนากิ่งนี้ได้ด่าง เออ มันเป็นความงามของธรรมชาติจริงๆเลยเนาะ มันพอมีราคาไหมคะ ส้มตำบ้านนาอยากรู้ แต่ถึงมีราคาก็ยังไม่ขายหรอกค่ะ เก็บไว้ก่อน บางใบก็ด่างแบบเขียวขาวเลย ยอดแทงออกมาใหม่ก็ด่างนะคะ มันเป็นความงามของธรรมชาติจริงๆเลยเนาะ นี่แหละเขาถึงว่ามันหายากเนาะ บ้านใครมีหรือเปล่าคะแบบนี้ ถ้าบ้านใครมีคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ส้มตำบ้านนาอยากรู้ว่ามันมีราคาหรือเปล่าเนาะ นี่วาสนาแคะด่าง วาสนาแคะเก้าชั้นด่าง อยู่ดีๆมันก็มีด่างขึ้นมาจากแม่เขียวเนาะ ก็แปลกดีเหมือนกัน บ้านใครมีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ส้มตำบ้านนาอยากรู้เหมือนกันเนาะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปกับวาสนาด่างแคะของบ้านส้มตำบ้านนาเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า